ซื้อมา3 คัน คันละ150,000
เอ๊ะ
3 คันขายไปคันละ302,000ไอ้คันนี้ก็ฟรีก็เลยเก็บไว้ใช้
คือเราคือขายตัวของเรา 7-6 แสนนี่ซื้อในตู้ด้วยเหรอ
ไม่ได้มานานเลยครับร้านนี้นะครับ เขาสรรอะไหล่แต่ง โอ้ไม่ได้มาเป็นปีอ่ะ2 ปีแล้วมั้ง นี่ครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ก็ อยู่ที่บางเลนหรือเปล่าตรงนี้บางเลนไหมใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็จำไม่ได้ ของเยอะมากร้านนี้ โอ้ดูท่อดิ บังโคลน งานเลด โอ้ นี่รถขายอะไหล่ครับ โอ้ดูรถไถ นี่น่าจะเอามาแต่งหรือเปล่าคันนี้ คันนี้เอามาแต่งเหรอ มากับเสียท็อปฮะ
บอกว่า
โอ้ โอ้โห อ๋อนี่แค่ราวเฉยๆเนาะ แต่เราก็นึกว่า
เขาเชื่อมเลยนะ
ฮะ
สังเกตว่าเขาเชื่อมเลยอ่ะ มายืนตรงนี้เดี๋ยวเพลงเพราะตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย <laughs> เบาได้เบาครับ ไม่ถูกกันเท่าไหร่กับเพลงโอ้
โอ้เล่นเชื่อมเลยอ่ะ สุดยอดมากเลย
ยังไงนี่ กะจะแบบ อันนี้แต่งจอดหรือว่าแต่งทำงานเนี่ยฮะ
แกน่าจะแต่งขายอ่ะ
อ๋อ
แกจับรถมาขายเนี่ยเสียสันอ่ะ
อ่ะเสียท็อปขึ้นไปนั่งดูครับมองกระจกเห็นไหม โอ้แจ๋วเลยครับ อันนี้เชื่อมติดเลยหรือเปล่า
ก็ สวรรค์ไม่ได้ต้องเดินตรงนี้
มีทะเบียนด้วยนะคันนี้
อะ
มีทะเบียนด้วย
อะไรอ่ะ เออฟังเพลงแถวนั้นแหละ
โอ้ ตรงนี้จะเป็นงานเลทนะครับ รถขายอะไรครับ สวัสดีครับโอ
ครับผม สวัสดีครับ
้
ไปไงมาไงเนี่ย
สบายดีไหมเสีย ฮะ
ไปไงมาไง
ก็จะไปงานบุญ
ฮะ
ปิดเพลงหน่อยเสีย ปิดเพลงให้แป๊บหนึ่งแม่ <laughs> ไปขายที่ไหนมาเนี่ย
คันนี้จะจอดอยู่แยกนพวงศ์
แยกอะไรนะ
แยกนพวงศ์
โนขายกลางคืนเหรอ
ใช่ข้างคือ
โอ้
ใช่ดีอยู่
กลางคืนขายดี
เอาไว้ใช้
เอ๊ะหลักๆเขาซื้ออะไรพี่
นะ
ส่วนมากเขาซื้ออะไรกันที่เขาจอดซื้อกันนะ
ก็ พวกอะไรแต่งพวกไฟพวกอะไรพวกเนี้ย
พกไฟหลักๆไฟเลยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ใส่ของเยอะไหมเปิดดูได้ไหม
แต่ ได้ ได้ของแกอ่ะ
ครับ
จะต้องบาน
โอ้อันนี้เปิดแบบ10 บานนะครับ
ต่อ แต่งล้อ อยู่กันที่บางเลนครับนครปฐม
โอ้
ไปเงียบดีกันก่อน รถผมก็จะแค่กดล้อให้
โอ้ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะโอ้นี่
เสีย
เปิดแค่นี้ก็ได้พี่
ครับ
รีเพลงสักนิดนึงก็ดี
เพลงเอาออกไปแล้วดิ
เอาล่ะ เสีย
ครับ
โอ้ข้างล่างก็มีครับนี่โอ้โห
แล้วถ้าเกิดลมมาแรงๆอ่ะ
นะ
เวลาเราเปิดอย่างเงี้ย
อ๋อมีค่าครับ
โอ้โหนี่ คนเรา สุดยอดความคิดนะครับ ขายกับที่ คือบางทีมันขายยากนะครับกับที่เพราะว่าพวกรถ ล่องน่ะเขาออกนอกเส้นทางไม่ได้ครับ ก็เลยต้องไปดักขายนะครับ เขาอยากซื้อเขาก็ขับมาซื้อไม่ได้แต่ถ้าเวลาเขาขับผ่านเนี่ยเขาก็จอดซื้อได้นะครับโดยที่ไม่ต้องนอกเส้นทาง
พี่เขาก็มี
ต้องวิ่งหาลูกค้า
นี่ครับมันได้อย่างนี้ครับ
เนื้อ ออกมาทำไม
โอ้ ยอดเลย
เอาร้อนหรือเย็นลูกพี่
ฮะ
เอาร้อนหรือเย็น
อะไร
กาแฟ
เย็น
เย็น
ขายมาได้ กี่วันแล้วเสีย
ประมาณ เดือนละ
1 เดือนแล้ว โอ
ก็พอได้เย็นก็ขายแค่6
้
โมงเย็น
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
ถึง3 ทุ่มอ๋อ 3 ทุ่มนี่ก็ปิดแล้ว
ใช่ ใช่ปิดแล้วกลับบ้านนอน
อ๋อ
คือปกติ
ก็คือขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่เพราะปกติเราเวลานี้เราก็ยังไม่ได้นอน
อืม
เพราะร้านใหญ่มันปิด5 โมง5 โมงปุ๊บ
อ๋อ
ลูกน้องก็กลับบ้านเราก็ไป
ครับ
สองคนกับเจ๊จ๋า
อ๋อ
ก็ได้นะ
คืนหนึ่งได้เท่าไหร่
3 ชั่วโมงก็30,000กว่า
ฮะ
60,000กว่า
เฮ้อ
ทุกวันหนึ่งเดือนละใช่หนึ่งเดือนละ
จริงเหรอ โอ้โห
สองสามหมื่นทุกวัน
ถ้า
หลักหมื่นเลยเหรอ
ใช่
นั่งขายสู้ออนไลน์ไม่ได้นะถ้านั่งร้านทุกวันเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นอะช่วงยูเทิร์นเราจะอยู่ช่วงยูเทิร์น
อื
รถสิบล้อมันจะต้องยูเทิร์นที่นี่ใช่
ม เราเสียค่าจอดไหม
ในบางที่
อ๋อไม่เสียใช่ไหม
ทางถนน
อ๋อ
ถามว่าดีไหมดีกว่าร้าน
ดีกว่าร้านที่เราวิ่งหา
อู้ดีกว่าอยู่แล้วพี่เพราะ
ดีกว่าที่ร้าน
ลูกค้า
รถล่องอ่ะมันออกเส้นนอกเส้นทางไม่ได้
ใช่เพราะว่าที่ร้านนะส่วนใหญ่อยากออเดอร์
อืม
ถ้าไม่ได้ออเดอร์ตายตอนนี้ตาย
โอ
ตาย้เลย
นี่ก็ได้ออเดอร์อีสานประมาณ200 ชุด
เออมีออเดอร์มาเรื่อย
อืมท่อเหรอ
200กว่าชุด
อืมท่อในส่งร้านไหนอีสานอ่ะ
ผมส่งภาคอูต่อรถ
อ๋อทางพาด
ทั้งหมดเลยทั้งเขตภาคอูต่อรถ
อ๋อ
ชุมพลน่ะ
ชุมพล ก็เสร็จเสียสารหมดเลย
ๆแล้วนี่มันวิ่งเหยียบได้เหรอ
ได้
เอานี่เราจะมาเปิดคอนเสิร์ต
นี่เสียท็อปมันต้องทำอย่างนี้แหละนี่ทำอย่างนี้ไปขายอยู่โซนนู้นน่ะ
เออเสียสันเปิดสาขาบ้านผมสิ เอาสารคามไม่มีจริงๆเนี่ย
นะ
ไม่มี
ครับ
เสียสันจะไปเปิดอะไรบุรีรัมย์เยอะแล้ว
โอ้ ขายแต่แถวนี้ก็เอาตังค์ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่บุรีรัมย์เยอะแล้ว
ครับ
ไปเปิดบ้านผมนี่
สารคามนะ
สารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์
โอ้
ร้อยเอ็ดไม่มีนะ
ถ้าไปเปิดอย่างนั้นก็ต้องมีลูกน้องอีก
ไม่มีจริง
มัน
เอา
ไม่มีมูล
อืม เออ
ยิ่งปล่อยไปยิ่งเละ
ก็ เอาใส่รถผมอย่างนี้แหละ
ใช่ ขายของนี่มันต้องขายเอง
นะ
ขายเองต้องขายเอง
จะให้ผมเอาคันก้านกล้วยไปทำอ่ะ
ฮะ ถ้าเสียท็อปเปิดผมก็จะไปเซ็น
อืม
นั่นแหละนี่แหละคือปัญหานี่แน่
เรื่อยๆแหละ
ขนาดยังไม่นั่นโครงการก็ล่มแล้วลูกแม่
<laughs>
โอ้
อันนี้ขายอย่างนี้ไม่มีเซ็นหรอกเนาะ
ไม่มีมีแต่เจ้าประจำ
เนาะ อืม
เจ้าประจำก็ทาง อูต่อรถอุดร อันนั้นก็เซ็นที2-3
อ๋อ
แสน
ไม่ถ้าเราขายรถอย่างเงี้ยมีเซ็นไหมไม่มีหรอ
ไม่
ไม่หรอกเขาไม่กล้าเซ็นหรอก
เซ็นไม่เรียบร้อยเลยเว้าเลย
เออ
อืม
ใครจะกล้าเซ็นไหม
ใช่เซ็นไม่เรียบร้อยเลย
ใช่โอ้รายได้ดี
อะไรขายดีที่สุดถ้าเราไปขายกลางคืนอ่ะ
ก็อุปกรณ์ไฟพวกไฟเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ
พวกไฟเลยเนาะ ไฟ ใช่
ฉุกเฉิน
เราต้องทำให้เขาด้วยไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ทำเลยขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
ขายเดียว
ขายอย่างเดียว
เฮ้ย
ไปกันสองคนกับเจ๊จ๋า
เห็นเสียนะแกยิงล้อให้เขาด้วยดิ
เสียน้อยอ่ะ
ไม่
เออฝาครอบล้อหน้าเนี่ยเขาแกยิงให้เขาคาตรงนั้นเลยอ่ะ
ใช่แกมีเครื่องมือ แต่ก็แล้วแต่
โซนอีสาน
ใช่ครับ
ของเสียอยู่โซนภาคกลางจุดไหนนะที่เสียไปขาย
ผมจะอยู่ยูเทิร์นตรงนพวงศ์ออกไปเนี่ย
นพวงศ์
ที่เราจะกลับบ้านอะทางอีสานนะ
ครับ
ต้องไปยูเทิร์นตรงนั้น
ยูเทิร์นตรงนั้น
เข้าลาดหลุมแก้ว
ก็จะอยู่ตรงนั้นพอดี
ใช่ยูเทิร์นปุ๊บอยู่เลย
ใครที่อยากทำธุรกิจนี้ก็
ดักเอาตรงนั้นเลยอ่ะ
ลองดูครับ แต่ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
ก็ดีครับ ดี
ของเต็มนี่ประมาณหลักล้านอ่ะ
หลัก
หลักล้าน
อุปกรณ์เยอะด้วยต้องมีเครื่องปั่นไฟด้วยกลางคืน เครื่องปั่น
เครื่องปั่นไฟไว้ตรงไหนครับ
ร้อนเหนือฝั่ง
เจสัน ทั้งคันนี่กี่ล้านนี่ ไม่รวมรถ
ก็ไม่รวมรถ
ครับ
ถ้าห้องอย่างเดียวผมก็น่าประมาณล้านเศษ
ล้านกว่า ต้องมีเงินล้านกว่า
เยอะนะเยอะ
เยอะอยู่
ไม่รวมรถ
สุดยอดครับ
ขายข้างทางเราก็พวกไฟว่าอะไรเราก็ต้อง
ส่วนใหญ่
ไฟฟ้าไม่มีเราก็ต้องทำใช้เครื่อง แล้วใครสั่งอีกฝั่ง
เนี่ยตู้เนี่ยตู้ราคามือสองไม่กี่บาทประมาณ50,000 40,000-50,000นะเนี่ย ก็ลงทุนซื้อ หัวคัสซีมาแล้วก็ซื้อตู้วาง แล้วก็ทำชั้นวาง
เครื่องปั่นไฟ
อันนี้เครื่องปั่นไฟเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้รถคันนี้มีหม้อแบตกี่ลูกเนี่ย
ก็แบบ2 4 6 8 8 ลูก
8 ลูก
เดี๋ยวให้ดูตัวรถนะครับตัวรถจะเป็น โรโบคอป นี่มันติดแค่นี้ก็สวยนะ ไม่ต้องติดแคปเลตหรอกเนี่ย ติดแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
โอ้สวยว่ะ เฮ้ยมัน FTR หรือเปล่านะใช่ไหม โอ้ย FTR เด้ มันก็โรโบคอปนั่นแหละ เสียสามีสุดยอดเลย แกขายมานานแล้ว อันนี้ก็เป็นงานที่ทำส่ง ทางพาด พวกท่อ ออเดอร์โอ้โหทางพาดนี่ทำรถเยอะครับแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้เขา เพิ่มท่อให้แล้วครับ เพิ่มท่อให้เลยนะครับ จากสมัยแต่ก่อนนี่ไม่มีครับ ทุกวันนี้เพิ่มท่อให้เลยทางพาด
เหมาบอกเดียว เอาไปชุดจ่ายไปชุดเลย ก็ตัดเยี่ยมเยี่ยม เอาไป
คันนี้ซื้อหัวคัสซีมาเลยเหรอเสียหรือว่ายังไง
คันนี้ผมประมูลมา
อ๋อ ประมูล
600,000
ฮะ
ประมูลมา600,000
600,000
รถวิ่งแสนกิโล
600,000นี่ได้ทั้งตู้เลยเหรอ
รถใช่ครับตู้เลย รถที่มันเป็นรถไมโครลิสซิ่ง
อ๋อ
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์
ใช่เขายึดแล้วเราไปประมูล
อ๋อรถประมูล
ชุดนี้ผมประมูลออกมา5 คัน 5 คันก็เก็บไว้ใช้คันหนึ่ง
เดี๋ยวไว้ใช้คันหนึ่ง
ก็ถือว่ากำไรอ่ะ
โอ้รถแสนกิโลเองเนาะ สภาพดี
ก็ประมูลมา5 คันคันละ600,000
ครับ
600,000ไอ้คันนั้นก็ ปล่อยเต็นท์ไป คันละ 700,000
อืม รถไทยใช่ไหม
ใช่รถไทย
โอ้สวยมากเลย
คันนี้ถือว่าได้ฟรี
เออ
เลยเก็บ
สวยงามอ่ะ
ได้ฟรี
อืม นี่ใส่ชุดเหล็กแค่นี้ ดูบั้นท้ายครับเข้าคู่ อันนี้ตีกล่องแบบนี้เลยครับ โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ